ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายอัธวิทย์ นาควัชระ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่หนึ่ง ในนามของข้าราชการ การประจำ พนักงานราชการ และเจ้าหน้าที่สำนักงานชลประทานที่หนึ่ง ต่างมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดีและถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและเฉลิมพระชนมพรรษา ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย และพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ และความวัฒนาสถาพรของประเทศ พระบรมราโชวาทที่พระราชทานแก่ข้าราชการในโอกาสต่างๆ ข้าพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้า นายอัธวิทย์ นาควัชระ ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า จะประพฤติปฏิบัติตน จะประพฤติปฏิบัติตน เป็นข้าราชการที่ดี เป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน และพลังของแผ่นดิน จะเดินรอยตามเบื้องพระยุคลบาท เดินรอยตามเบื้องพระยุคลบาท มุ่งมั่น มุ่งมั่น แน่วแน่แก้ไขปัญหาของประเทศชาติ แน่วแน่แก้ไขปัญหาของประเทศชาติ และดำรงชีวิต และดำรงชีวิต โดยยึดมั่นในหลักธรรม โดยยึดมั่นในหลักธรรม คำสอนแห่งศาสนา คำสอนแห่งศาสนา ตามแนวทางพระบรมราโชวาทตลอดไป ตามแนวทางพระบรมราโชวาทตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี